สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะไปเที่ยวเกาะล้านกันนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ที่แหลมบาลีไฮนะคะ เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันค่ะ ซึ่งเรือนะคะก็จะมีสองประเภทนะคะ เรือแรกก็จะเป็นเรือสปีดโบ๊ท สปีดโบ๊ทก็จะอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนนะคะ ส่วนถ้าเป็นเรือปกตินะคะ ก็จะอยู่คนละ สามสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นเรือกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงท่าหน้าบ้านแล้วนะคะ ซึ่งเราได้โทรประสานงานกับ ที่พักแล้วนะคะ เดี๋ยวที่พักจะมารับนะคะ ที่พักของเราก็จะมีบริการรับส่งทั้งขาไปแล้วก็ขากลับเลย น้ำใสมาก เดี๋ยวเราไปดูห้องพักกันนะคะ โซนนี้ก็จะเป็นกระจก ส่วนข้างหน้านี้ ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นโซนห้องนอน ไปดูข้างนอกกัน น่าอยู่นะเนี่ย ใช่เลย อาจารย์อาจารย์กินว่าเพราะว่ากินแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวเที่ยงของเรานะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงที่คาเฟ่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เราถึงที่คาเฟ่ซีสเปซแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังเลือกเมนูกันอยู่ ว่าเราจะกินเมนูอะไร ที่จริงข้างล่าง ก็มีที่นั่งนะ แต่เขาเปิดให้บริการห้าโมงเย็น เดี๋ยวเราค่อยไปถ่ายรูปข้างล่างกัน
ปิดดิ
อันนี้เป็นเมนูของทางร้านนะคะ ชุดพร้อมนะคะ พร้อมที่จะไปเล่นน้ำกัน ตอนนี้เป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะของ หาดตาแหวนนะคะ ซึ่งบรรยากาศข้างล่างนี้นะคะ อันนี้เป็น เป็นที่เขาฮิตกันตอนนี้ใช่ปะ ใช่ไหม เข้ามาหลายครั้งแล้ว บรรยากาศดีนะคะ ตอนเย็นบรรยากาศดีมาก
อาหารอร่อยด้วย
ใช่ตรงนี้แหละที่เขาบอกว่าอาหารอร่อยแต่เรายังไม่เคยมาลอง ตอนนี้เราก็ถึงจุดชมวิวนะคะเป็น
สวยว่ะ
กังหันลม ใช่ไหม
สวย คุ้มคุ้มคุ้มโอ้โห โอ้โหมันไปมากเลยอ่ะคุ้ม หนีดู
ข้างล่างนี้ก็จะเป็นหาดแสมนะคะ เห็นไหมข้างล่าง นี่เนี่ย ข้างล่างนี้ก็จะเป็นกังหันลม อันนี้จะเป็นกังหันลมนะคะ หลังจากที่เราไปดำน้ำมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ อ่า ดำน้ำที่เราไปเนี่ยจะเป็นคนละ สองร้อยบาทนะคะ ซึ่งจะมีทั้งดำน้ำด้วยแล้วก็ อ่า เล่น เล่นอะไรนะให้เราไปเล่นอะไร เครื่องเล่นกลางกลางน้ำนะคะ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงในการเล่นนะคะ บอกเลยว่าสนุกมากมาก แล้วก็พอเล่นเสร็จเขาก็จะให้น้ำคนละหนึ่งขวดแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ดื่มแล้วก็ถ้ามันเหลือเราก็จะล้างหน้าได้ด้วย ทีนี้เราจะไป ที่พักที่ที่สองของเรานะคะ ซึ่งที่พักที่สองของเราเนี่ย ก็คือ บ้านมะกรูดนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง ไปเลยค่ะ ดูผิว ดำมากๆ หากเพื่อนๆสนใจในการดำน้ำนะคะ สามารถติดต่อได้ตรงนู้น ได้เลยนะคะก็จะมีตั้งแต่เก้าโมงเที่ยงบ่ายโมงบ่ายสอง
บ่ายสาม
บ่ายสามนะคะ ซึ่งใครสนใจก็ติดต่อทางด้านนู้นได้เลยก็จะเป็นอะไรนะไข่เมีย
อ่า
ไข่เมียเรือไข่เมียดำน้ำใช่ไหม
อ่า
ไปติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะโทรหาที่พักกันก่อน ไปโทรหาที่พักกัน
เดี๋ยว อาการเป็นไง
ฮะ
อาการเป็นไง
ตอนนี้กำลังนั่งรอรถนะคะที่ทาง หอพักนะคะที่จะมารับ รอนานมากยังไม่มารับเลยเหนื่อยด้วย อยากอาบน้ำมากๆ ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะคะจะเป็นที่พักบ้านมะกรูดนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นสระน้ำ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องพักกันค่ะ โอ้ยมีที่ถ่ายรูปสวยมากอันนี้ก็มีหนึ่งที่ เฮ้ยห้องพักสวยมาก อันนี้คือเขาเปิดแอร์ไว้ให้เลยนะคะแล้วก็จะเปิดทีวี ไว้ให้เราด้วย อุ้ยมีดอกไม้ให้ด้วยน่ารัก ส่วนอันนี้ก็เป็น ห้องพัก ตรงนี้ก็จะเป็นกระจก ตรงนี้มีโซฟาด้วยนะคะอ่ะเราไปดูห้องน้ำกัน ห้องน้ำก็เปิดไฟให้ด้วย ห้องน้ำกว้างขวางดี โอเคห้องน้ำสะอาด ดีมาก อ่ะ อ๋อฝักบัวเป็นแบบนี้ พี่แม่บ้านเขาบอกว่าข้างบนนะคะ มีชั้นดาดฟ้าให้ด้วยนะคะ ให้เราสา เราสามารถซื้อของจากข้างนอกนะคะ ไปนั่งกินได้ ซึ่งเวลาในการนั่งกินนะคะ ก็ไม่เกินเที่ยงคืนนะคะ ส่วน ทาง ที่พักนะคะ ก็จะมี อาหารเช้าให้นะคะ เสิร์ฟถึงห้องเลยนะคะ ซึ่งเราไม่ต้องไปนั่งทาน ข้างหน้านะคะ
สวัสดีเช้าที่สามนะคะ โอ้วันนี้เสียงเปลี่ยนเลย <coughs> ในตอนเช้านะคะเขาก็จะมี อาหารเช้ามาให้นะคะก็จะมีทั้ง อ่า ปาท่องโก๋แล้วก็มีสลัดนะคะมีไข่มีทูน่า มีบาโลน่านะคะมีไส้กรอกแล้วก็จะมี น้ำผลไม้นะคะเป็นน้ำแอปเปิ้ล ค่ะ ซึ่งรู้สึกว่าประทับใจมากนะคะเพราะว่าที่นี่เขามีบริการนะคะถึงที่เลยโดยที่เราไม่ต้องไปต่อแถวนะคะ ข้างหน้าเขาก็จะมาเคาะห้องประมาณแปดโมงทุกห้องนะคะเพื่อที่จะเสิร์ฟอาหารเช้า ให้กับแต่ละห้อง นะคะ รู้สึกประทับใจมาก
ในวันที่สามนะคะ เราก็จะมาคาเฟ่ก่อนที่เราจะกลับบ้านนะคะ ซึ่งคาเฟ่ที่เรามาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคาเฟ่ See You Again นะคะ อันนี้คือวิวข้างนอกของร้านนะคะ จะตกแต่งไปด้วยต้นตะบองเพชรนะคะ แล้วก็โอ้ยต้นตะบองเพชรใหญ่มาก นี่ก็จะเป็นทางเข้าของคาเฟ่นะคะ เดี๋ยวเราไปสั่งอาหารกัน ไม่รู้ว่ามีเมนูอะไร แนะนำหรือเปล่า <coughs> ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้นะเนี่ย เราขึ้นไปข้างบนกัน ฮะ อืม ไปกัน ข้างในก็จะประดับไปด้วย ภาพวาดนะคะ ภาพวาดการ์ตูนต่างๆ วิวสวยอยู่ เดี๋ยวเราจะแปะภาพไปให้ดูนะคะ สั่งอาหารก่อน
ฟังไหมเนี่ย
อาหารมาแล้วฮะ
ด้านด้านหน้าหรือด้านไหน
อันนี้เป็น ชาเขียวกับยังสั่งอะไร ช็อกโกแลตเหรอ
ช็อกมิ้นท์
ช็อกมิ้นท์เหรอ อันนี้เป็นช็อกมิ้นท์ แล้วก็นี่เป็นชาเขียว นะคะ
ถ่ายรูป
เดี๋ยวเราไปกินกันเลย ตอนนี้นะคะเรา มันจะกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ซึ่ง พี่เจ้าหน้าที่นะคะ ทางห้องพักก็ไปส่งเรานะคะ จะบอกว่ารถ น่ารักมาก รู้สึกชอบรถ ตอนนี้เรากำลังกลับกรุงเทพกันนะคะ ซึ่ง เวลาที่เราออกเดินทางนะคะ ก็จะเป็นเวลาบ่ายโมงครึ่งนะคะ บรรยากาศดีมาก บ๊ายบายเกาะล้าน ตรงนี้เหมือนมีที่พักเนาะ แต่น่าจะไม่มีคนอยู่ ช่วงบ่ายโมงครึ่งนะคะ คนจะกลับน้อยมาก เพราะว่าเขาจะออกประมาณ คนที่เขากลับ ไปเยอะๆนะคะ จะประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงครึ่ง ช่วงนี้คนก็จะไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ดีเลย ตอนนี้เราก็ถึงพัทยาแล้วนะคะ เออเจ็บคอ สำหรับการเที่ยวเกาะล้านครั้งนี้นะคะ ก็จบ ไปแล้วนะคะ ซึ่งเราใช้เวลาในการทำกิจกรรมนะคะ ทั้งหมด สามวันสองคืนนะคะ เดี๋ยวยังไงฝากติดตาม ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย